สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งหน้าในลุคสีชมพูที่ดูสะอาดตานะคะ จากหน้าแบบนี้ก็จะได้กลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ เริ่มเตรียมผิวกันได้เลยค่ะ เราจะใช้เซรั่มของ GRAYMELIN นะคะ ใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้เลยค่ะ แต่เวลาหยดอย่าให้ dropper โดนหน้านะคะ มันจะได้ไม่สะสมแบคทีเรียนะ ต่อมาเราใช้ศรีจันทร์เจลครีมนะคะ อันนี้ใครจะใช้มอยเจอไรเซอร์แบบไหนก็ได้นะคะ ที่ตัวเองมี เวลาเราจะตักเราก็จะใช้ฝาปิดมันตัก เพราะว่าเขาไม่มีไม้พายมาให้แล้วเราก็ไม่อยากให้มันเปื้อนนะคะ วันนี้เราจะพยายามไม่แต่งหน้าให้มันมี glitter หรือว่า shimmer นะคะ สังเกตได้ว่าใต้ตาเราจะบวมมากเพราะว่าอดนอน ใช้ลิปนะคะของ SIVANNA COLORS ค่ะ เป็นสีแดงส้มค่ะ ใครมีอันไหนก็ใช้อันนั้นได้เลย เราจะแต้มตรงบริเวณรอยต่อที่มันบวมนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย จากนั้นนะคะก็จะทับด้วยฟองน้ำนะคะ เพื่อให้มันแน่นอยู่กับผิวไม่ขยับไปไหนค่ะ ใช้ The SAEM นะคะ ตัวนี้จะเป็นเจือสีชมพูนะคะ แต้มลงไปบริเวณเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็จะทิ้งไว้ให้แห้งสักพักหนึ่ง แล้วก็จะใช้ฟองน้ำตบให้ทั่วเลยนะคะ เกลี่ยไปให้ถึงบริเวณหนังตาด้านบนที่มันมีรอยดำอยู่ด้วยเลยค่ะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์ของ The SAEM เหมือนกันนะคะ แตะแตะบริเวณเดิม แล้วก็รวมถึงจุดต่างๆที่เราต้องการจะปกปิดนะคะ ตรงไหนที่ต้องการให้ปกปิดมากอะค่ะ เราก็จะเกลี่ยตรงจุดนั้นเป็นจุดสุดท้ายนะคะ แล้วก็แต้มทิ้งไว้นะคะอีกรอบ แล้วก็ใช้รองพื้นของ Oriental Princess ค่ะ วันนี้ใช้คู่กับไม้พายนะคะ จริงๆยังใช้ไม่ค่อยเป็นค่ะ แต่ว่าฝึกใช้เดี๋ยวมันก็จะเป็นเองนะคะ เราก็จะใช้แค่บริเวณกรอบหน้านะคะ แล้วก็ตบฟองน้ำให้ทั่ว ทีนี้เอาฟองน้ำที่เปื้อนรองพื้นเนี่ยมาเบนเข้ากับคอนซีลเลอร์ที่เราทาไว้ใต้ตานะคะ จากนั้นใช้พับนะคะ กดอีกรอบค่ะ ให้รองพื้นพวกนี้มันไม่ขยับไปไหน ใช้ Baby Bright นะคะ Triangle สี Walnut นะคะ 03 ค่ะ เราจะใช้ทาเหมือนรองพื้นคิ้วก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใช้ฝุ่น แล้วก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วปัดทับนะคะ เพื่อให้สีคิ้วเนี่ยอ่อนขึ้นค่ะ ที่ปัดคิ้วตัวนี้เป็นของเมลินดานะคะ 402 ค่ะ บริเวณที่มันเปรอะเปื้อนนะคะ เราก็จะใช้พวกแปรงของที่เขียนคิ้วอันไหนก็ได้ค่ะ เอามาเกลี่ยเกลี่ยเขี่ยเขี่ยเขาออกนะคะ ดัดขนตาก่อนแต่งหน้านะคะ จะได้เห็นรูปตาของตัวเองได้ชัดขึ้นค่ะ ใช้พับกดรอบตาก่อนจะลงผลิตภัณฑ์เนื้อฝุ่นค่ะ Color Stick Matte สีพีชของ Intuit ค่ะ เราจะใช้เป็นเบสของตาในวันนี้ค่ะ โดยที่จะทาให้มันแนบชิดกับบริเวณขอบตามากที่สุดค่ะ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อเหลวหรือว่าเนื้อคล้ายๆลิปอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะไม่ใช้มันลงไปตรงๆบนใบหน้านะคะ เพราะว่ามันกะปริมาณยากค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ เราจะวาดขยายตัวหางตาเราออกมานิดนึงด้วยค่ะ จากนั้นก็จะลงแก้มนะคะ ช่วงที่เราแทปลงไปเป็นจุดแรกอะค่ะ มันจะค่อนข้างตรงกับจุดหักของคิ้วเราค่ะ จากนั้นก็ใช้มือแทปให้มันกระจายออกมาให้ทั่ว แล้วก็ใช้ฟองน้ำกดให้เนื้อเขาอยู่กับที่นะคะ อีกลิปบลัดสี 03 นะคะ ตัวนี้มันจะออกสีเนื้อมีติ่งชมพูนิดนึงนะคะ เราจะใช้ปลัดเบนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ บนตาใต้ตาอะไรพวกนี้ค่ะ ให้มันมีความ ไปในทางเดียวกันมากขึ้นค่ะ ใช้เปีย Cherry Blossom 01 นะคะ ในการที่จะเบนทุกอย่างให้มันดูสะอาดตามากขึ้นค่ะ สังเกตได้ว่าเราจะลงคล้ายๆจุดเมื่อกี้ แต่เราจะไม่ไปยุ่งกับบริเวณรอยใต้ตาที่มันบวมขึ้นมานะคะ เราจะเว้นเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาได้เลยค่ะ ขนตาเรามันค่อนข้างที่จะทิ่มลงนะคะ เราก็เลยจับให้มันเป็นช่อๆนิดนึง จากนั้นก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเผานะคะ ทำให้มันทิ่มลงไปน้อยลงค่ะ ดัดให้มันงอนขึ้นมามากขึ้นค่ะ ใช้แปรงแบบนี้แก้ในส่วนที่เลอะนะคะ เหมือนกับที่ทำกับคิ้วเลยค่ะ ไลเนอร์นะคะของ Brow It นะคะ สีโทปาวค่ะ ด้วยความที่เขามีความทู่นะคะ เราก็จะใช้กระดาษทรายนะคะ ถูเข้าไป ให้มันมีความแหลมแล้วก็เขียนง่ายมากขึ้นค่ะ โดยเรานะคะจะวาดเป็น inliner นะคะ ใครที่เขียน inliner ไม่เป็นก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ ดูช่างเกาหลีมานะคะ เราจะไม่วิงหางตาออกมานะคะ เราจะ ขยับเขยื้อนเขาออกมานิดเดียวเท่านั้นค่ะ เราจะมาเบนหางตากันนะคะ โดยใช้พู่กันที่มีลักษณะแบน แต่ว่ามีความเป็นพุ่มค่ะ โดยใครจะใช้เทคนิคที่แบบว่าทาอายแชโดว์แล้วก็เอามาเบนๆก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบนั้นมันมีโอกาสที่จะเปื้อนค่ะ แบบนี้ง่ายกว่าสำหรับเรานะคะ Eyeshadow นะคะ Day and Night นะคะ สี01ค่ะ ตัวนี้เราซื้อจาก Eve and Boy ค่ะ สีเนี่ยมันจะมีความเป็นติ่งชมพูนะคะ แต่ในกล้องมันเห็นเป็นส้ม ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ เราจะทาชิดบริเวณใต้ตาล่างนะคะ เน้นจากหางค่ะ แล้วก็ค่อยๆปัดไอ้ส่วนที่เราลงไว้แล้วค่ะ ไปหาหัวตานะคะ จากนั้นก็จะทำเงาที่ชั้นตาบนด้วยค่ะ แค่ตรงหัวตานิดเดียวค่ะ ตรงที่มันเป็นเงาเวลาแบบตามันพับขึ้นนะคะ ใช้อีกริบสีเดิมค่ะ 03 นะคะ ในการเบลนบริเวณใต้ตาค่ะ ไม่ให้มันแบบเกินออกมาหรือเปื้อนออกมา แต่ถ้าใครเสร็จแล้วแค่นี้ก็ได้ค่ะ เหมือนกันจบค่ะ เราจะใช้เปียนะคะ Cherry Blossom 01 เหมือนเดิมค่ะ ในการแทนตัว shimmer ที่เราชอบลงกลางตานะคะ เพราะว่าสีเขามีความสว่างค่ะ blush ของนารีนะคะ 10 My Girl ค่ะ เราจะใช้สร้างเงานะคะ บริเวณหางตาให้มันยาวออกมามากขึ้นค่ะ แต่ก็ขออภัยที่สภาพน้องสมบุกสมบันขนาดนี้นะคะ จากนั้นนำมาปัดแก้มต่อได้เลยนะคะ ใช้แปรงที่มีหัวพู่ๆหน่อยนะคะ กดลงไปบนบัตรตรงๆ แล้วก็กดบนแก้มเราให้มีลักษณะเป็นกลมๆ จากนั้นก็จะมาปัดออกทีหลังเพื่อให้มันนวลเนียนมากขึ้นค่ะ เราปัดบริเวณจมูกเพิ่มเติมด้วยนะคะนี่ ต่อมานะคะ อีกลิปสีเดิมนะคะ ใช้คุ้มมากค่ะ 03 นะคะ เราจะปัดไปให้ทั่วหน้าเลยค่ะ เบลนทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้อาจจะน่ากลัวสักนิดนึงนะคะ ปัดมัสคาร่าขนตาล่างค่ะ shading หน้านะคะ เราใช้ Slim Fit Shading 01 ค่ะ ของ Eclipse ค่ะ เราใช้แปรงที่มันมีความเป็นหัวตัดนะคะ ใช้ตรงส่วนที่มันตัดแหลมๆเนี่ยค่ะ วาดลงไปก่อน จากนั้นก็จะใช้ทั้งหัวแปรงนะคะ ในการ blend ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปบนหัวคิ้วด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้ดั้งเราดูยาวขึ้นค่ะ เราอยากให้หน้าเราเล็กนะคะ เราก็ปัดเข้ามาเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราหน้าใหญ่นะคะ หน้าบานนะคะ เราปัดมาถึงแทบจะถึงตรงกลางคิ้วแล้วอีกนิดนึง จำเจ้าตัวที่เราลงเป็นเบสตาได้ไหมคะ เราจะใช้เขามาเป็นพื้นปากในวันนี้เช่นกันค่ะ โดยเราจะระบายไปบนปากเลยนะคะ ใช้การแตะๆค่อยๆแท็บ แล้วก็ใช้แปรงที่มีลักษณะเป็นพุ่มๆนะคะ ในการเบลนให้เขาทั่วปากเลยค่ะ แต่คือเราปากใหญ่อะ เราก็จะแบบเหลือเนื้อที่ข้างบนไว้นิดนึง ตัวนี้ค่ะ 08 Passion นะคะ ของศรีจันทร์ สีสวยมาก เป็นตัวที่จิ๋วแต่แจ๋วมากๆค่ะ เราจะทาเขาทับไปทั่วๆเลยนะคะ แต่ใช้วิธีการแตะๆๆเอาค่ะ จากนั้นก็จะงับปากนิดนึงนะคะ แล้วก็นำอายแชโดว์นะคะของ Day and Night นะคะ ตัวที่เราลงตาไปนั่นนะคะ เอามาระบายบริเวณขอบปากนะคะ มันก็จะมีความแบบเหมือนไล่เฉดออกมา มีความละมุนมากขึ้น ตัวนี้นะคะ Cathy Doll Peach Makeup นะคะ 12 นะคะ ใช้แบบแต้มนิดนึงนะคะ ให้มันแบบมีสีข้างในนิดเดียวค่ะ ต่อด้วย Pond's Blurring Filter นะคะ ถึงเขาจะบอกว่าเขาเป็น translucent แต่ว่ามันค่อนข้างมีความสว่างนิดนึงอยู่นะคะ เราก็จะมาใช้แทนตัวไฮไลท์ของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใครอยากให้ทำลุคแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณที่ดูมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ